โดนกลั่นแกล้งในที่ทำงานทำอย่างไรคะมึงก็อ่อนแอเหลือเกินโอ้ยโดนกลั่นแกล้งไม่ได้เลยฉันเป็นนางเอกนะฉันเป็นทัดดาวบุษยาเธอจะมารังแกฉันไม่ได้โอ้ยอย่าทำอย่าทำโอ้ยอย่าทำฉันนะฉันฉันอ่อนแอ ดัดจริตแหมโดนกลั่นแกล้งในที่ทำงาน ที่เวลาอยู่ข้างนอกนี่ปากเก่งนักด่าชาวบ้านด่าคนนั้นด่าคนนี้รังเกียจคนนั้นรังเกียจคนนี้ เก่ง อยู่ที่ทำงานนี่จ๋องเป็นหมาเลยอุ้ยโดนกลั่นแกล้งทำยังไงดี ดัดจริต ทีนี้อ่อนปวกเปียกขึ้นมาเชียร์ ที่กับผัวนี่เก่งนักด่าชอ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 เอาเปรียบถึงที่สุดแต่เวลาโดนรังแกที่ทำงานโอ้ยโดนรังแกทำยังไงดีหาวิธีออกไม่ได้เลย แต่จริตมาก ชีวิตมึงเอาเปรียบคนมาตั้งมากมาย ชีวิตมึงข่มขี่ผัวมึงก็มาตั้งหลายครั้ง แต่ถ้ามาทีนี้โดนที่ทำงานรังแกโอ้ยทุสู้ไม่ได้เลยหาสมองในการไปแก้ไขปัญหาไม่ได้จะเป็นจะตายชักดิ้นชักงอเลยปวกเปียก เป็นคุณหนูทัดดาวสุสยาขึ้นมาเลย เจ้าฮะ โอ้ย กูละเชื่อจริงๆมึงไปให้มันรังแกทำไมล่ะ มึงไม่มีสมองในการจัดการจัดแจงอะไรเหรอที่เรื่องอื่นนี่แก้ปัญหาเก่งเหลือเกินโดยเฉพาะเรื่องชาวบ้าน แก้ได้ทุกเรื่องแต่เรื่องตัวเองแก้ไม่ได้สักเรื่อง เอาทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ เวลาแนะนำเรื่องชาวบ้านเดียวโหแก่งบอกหนึ่งบอกสองขั้นตอนในการทำวิธีในการทำรู้หมด พอเวลาตัวเองโดนบ้างไม่มีปัญญาแก้ไขสันดาน คนอื่นที่ทำมึงที่รังแกมึงโอ้ย หัด มีความเข้มแข็งในการเอาตัวเองออกจากความทุกข์ซะบ้างเถอะ อย่ามาปวกเปียกให้มันมากนะเลย มึงก็รู้วิธีในการจัดการอยู่หัดมีสติใครรังแกมึงมึงอย่าให้มันรังแก เตือนมันไปสิบอกมันไปสิ มึงจะไปกลัวอะไรล่ะถ้ามันไล่ออกมึงก็หาที่ทำงานใหม่มึงจะไปกลัวอะไร มึงมีความสามารถไหมล่ะ ถ้ามึงเป็นคนมีความสามารถมึงจะแก้ไขปัญหาทุกเรื่องได้แต่ถ้ามึงเป็นคนอ่อนอ่อนปวกเปียกเลาะแหละลอแลมึงจะไม่คนไม่มีความสามารถอะไรเลย สติสำคัญมึงกลับมานั่งเฉยๆแล้วตั้งสติแล้วพิจารณาตามความเป็นจริงดีว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น ใครเป็นคนรังแกเราใครอยู่สูงกว่าคนที่รังแกเรา แล้วเราจะต้องจัดแจงจัดการยังไงบอกหัวหน้าได้ไหมดอกผู้บริหารได้ไหม บอกเขาได้ไหมบอกเพื่อนร่วมงานคนอื่นได้ไหมให้ช่วยเหลือเยียวยาแก้ไขทำได้ไหม มึงไม่มีปากเหรอ อมอะไรไว้ในปาก Heartbeat เหรอ แล้วอมไปเขารักมึงเพิ่มขึ้นไหมล่ะก็ไม่เอา สติ ลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาไม่ใช่มาปวกเปียกจะโดนยังคนรังแกทำยังไงดี ใครจะรู้บริบทของการโดนรังแกดีไปกว่ามึงเอง มึงคนเดียวเท่านั้นที่รู้ดีที่สุด ว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่มึงโดนรังแกได้ มึงต้องแก้ไขที่ตัวเองไหม ถ้าอะไรที่มึงต้องแก้ไขที่ตัวเองมึงก็ต้องแก้ แต่ถ้ามึงแก้ไขทุกอย่างแล้วแต่ยังไม่ได้มึงก็ต้องบอกคนที่มีอำนาจในการจัดการเรื่องนี้ปัญหานี้ให้กับเรา ไม่ใช่มานั่งทำยังไงดีทำยังไงดี ใครจะไปรู้ปัญหาของเราหรอว่าปัญหาของเรามีปัญหากับใคร เจ้านายเพื่อนร่วมงานลูกน้องเจ้าของบริษัท ถ้ามึงมีปัญหากับเจ้าของบริษัทก็ตัวใครตัวมัน เพราะมึงไม่สามารถแก้ไขกับเจ้าของบริษัทได้ทางเดียวอย่างเดียวคือ มึงลาออก แต่ถ้าเจ้าของบริษัทหรือหัวหน้ากลั่นแกล้งมึงแสดงว่ามันมีเหตุผลแสดงว่ามึงเองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน จู่ๆคนคนหนึ่งจะโดนรังแกมันต้องมีเหตุของการโดนรังแกมึงโดนรังแกเพราะอะไรล่ะมึงกลับไปถามตัวเองสิ